G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับพวกเราอีกครั้งครับ OverclockZoneTV ซีซั่นที่สอง
ใช่
อยู่ในช่วง
สรุปข่าวประจำสัปดาห์
ครับหรือ
ไอ ที New Update นั่นเอง
อีกแล้วครับ
อืม
อ่า
วันนี้ก็มีข่าวมาเล่ากันเยอะแยะ ยาวด้วย
ครับ ครับ
อ่า มีข่าวที่น่าสนใจมากมายเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ
ครับผม ครับเป็นข่าวจากทางคุณอุ้ยครับ
เอ้ยคุณตั้มเลยครับ เอาเลยครับ
<laughs> ข่าวแรกครับสำหรับสาวก เอช ที ซี ครับ
อืม
ก็ยินดีด้วยตอนนี้เขาได้เปิด
ทำไมอ่ะ
เปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่อ่าคือโทรศัพท์ขนาดกลางคือ
อ๋อ
เอช ที ซี วัน เอ เก้า
ไม่ใช่เรือธง
ไม่ใช่เรือธง
<laughs> โอเค
<laughs> อ่าก็แน่นอนละฮะเขาก็มีข่าวมาตั้งนานแล้วแหละตอนนี้เขาได้มีงานเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือสเปคคร่าวๆของตัวนี้เนี่ยจะเป็น Snapdragon หกหนึ่งเจ็ด นะฮะระบบปฏิบัติการเป็น Android หกจุดศูนย์
อืม ตัวใหม่เลย Marshmallow นั่นเอง
อ่า ใช่หน้าจอ ห้า นิ้วเป็น Full เอช
อืม
ดี กระจกเป็น Gorilla Glass สี่ นะฮะ
อืม
กล้องหลังครับความละเอียด สิบล้าน สิบสาม ล้านพิกเซล
อืม
อ่าแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด สี่ ล้านพิกเซลครับ
โอ้โหละเอียดนะ
หน่วยความจำในตัวเครื่องก็ สามสิบสอง กิกมีให้เลือกทั้ง
ครับ
สามสิบสอง แล้วก็ สิบหก กิกอืม
ทำไมสามสองมาก่อนวะ
ก็ สามสิบสอง ก็คือส่วนสเปค สามสิบสอง เนี่ย สามสิบสอง กิกเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับแรม สาม กิก
อ่า
ถ้า สิบหก กิกเนี่ยเขาจะมากับแรม สอง กิก
อืมก็คือลดหลั่นไป
อืม ใช่แต่ว่าถ้ามีกิกก็คือคุณอุ้ย
ไม่มี
แล้วก็จะมีระบบสแกนลายนิ้วมือครับ
ครับ
ที่เหมือน iPhone หรือเปล่า
อ่า
อืมสแกนลายนิ้วมือได้แล้วด้วยแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เลยที่ผมชอบเลยก็คือว่าเขาจะมี
อืม
แดก มาในตัวในตัวเครื่องสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง
แดก
แดก อ่ะพี่แดกบิ๊ก
อ๋อ ที่ตอนนี้ไปอยู่นี่แล้ว
ร้องเพลง
ล็อกไรเดอร์ไม่ใช่
เออใช่ <laughs> ก็มีเทคโนโลยี แดก มาให้ในตัวเลยสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะฮะก็ได้ฟังเพลงที่เสียงดีแน่นอน
อืม ครับ
สีก็มีให้เลือกถึงสี่สีคือมีสีเงิน
ทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วย
สีเทาสีแดงแล้วก็สีทอง
อ่า
ครับผม
มีสีสี
ใช่ราคาก็ตอนนี้เปิดให้สั่งจองกันแล้วครับอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
โหหนึ่งหมื่นสี่พันเลยเหรอสามร้อยเหรียญอะ
อืมอืม
ตอนนี้ค่าเงินมัน
สี่ดิ
ค่าเงินสูงนะ
ค่าเงินเท่าไหร่
ค่าเงินเรามันตกต่ำไงเศรษฐกิจเรา
อ๋อ แต่วันนี้พูดเบาๆโอเคได้พูดด้วยพูดเบาๆ
นะ สุภาพสุภาพ
อ๋อ
ใช่ นี่จบยังเนี่ย
จบแล้ว
เออ
อืม
จบง่ายอย่างวะ คือจบแล้วนะ
คือจบแล้ว
ก็คือเป็นข่าวดีของสาวก พี ซี นั่นแหละ
เออแน่นอน
อ่าก็ต้องรอดูกันต่อไป
ก็ราคาก็ ก็ก็แพงนิดหน่อยเออพอได้อยู่สำหรับสาวกอ่ะก็ต้องซื้ออืม
ก็พอได้อ่ะ หมื่นกว่าบาท ใช่ โอเคครับข่าวแรกของผมเนี่ย
เหมือนคุณอ่ะสาวกเด็กคาเฟ่ก็ต้องของพวงมาลัยใช่
ก็ต้องคล้องพวงมาลัยใช่ อืมข่าวแรกของผมมาเป็นข่าวของเกมที่ชื่อว่า One Life นะฮะเป็นเกมที่เมื่อผู้ตายตายแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถเข้าเล่นเกมได้อีกเลย
ผู้ตายจะมาเล่นเกมได้ยังไง
ไม่ใช่ เมื่อผู้เล่นตายแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
จะไม่สามารถเข้าไปเล่นเกมได้อีกเลย
อ๋อ
อ่า โดยเกมนี้เป็นเหตุมาจากเมื่อ
อ่า
Steam นะ
ครับ
ได้เปิดให้ผู้ผลิตเกมสามารถเข้ามาโพสต์โปรเจกต์เกมของตัวเองได้
<clears throat> ครับ
แล้วให้ชุมชนโหวตนะฮะว่าเกมนั้นควรจะเข้ามาวางขายบน Steam หรือเปล่า
อืม
โดยเกม One Life นะครับ เป็นเกมใหม่ที่ได้เลือกให้ขายบน
ครับ
Steam เรียบร้อยแล้วตอนนี้
อืม
โดยผู้พัฒนาชาวรัสเซียนั่นเอง
อืม
เนื้อหาในเกมนะคร่าวๆใช่มินหนีขาว
มีขาว
เนื้อหาในเกมคร่าวๆนะที่ออกมาก็คือเกมนี้จะอาศัยการเล่นหลายคน
ครับ
แต่ถ้าใครชอบลุยเดี่ยวก็ย่อมได้นะเกมนี้
ครับครับ
ซึ่งสามารถจับกลุ่มกันอยู่ฮะคอยแบ่งปันอาหารและน้ำนะ และยา
อืม อ่า
รวมกันสร้างที่อยู่อาศัย คอยช่วยกันต่อสู้และระวังอันตรายให้แก่กัน
อืม
แต่การอยู่ด้วยกันด้วยกันเนี่ยก็ย่อมมีการทรยศ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเหมือนลิ้นกับฟันนะ
อ่าเออ
ทรทรยศกัน หักหลังกัน
<laughs>
เพราะเพื่อนนั้นสามารถขโมยของคุณได้นะฆ่าคุณได้ทุกเวลาเหมือนกัน
อ๋อ
เมื่อเราชนะศัตรูนะ สามารถเลือกได้ว่าจะไว้ชีวิตหรือจะฆ่าทิ้ง โอ้โห
โอ้โห
ทำให้อับอายก็ได้ โดยการปัสสาวะรด ปล้นหรือจับมาขังและใช้งานได้ด้วย
โอ้โคตรโหดเลยว่ะ
โดยผู้พัฒนาเกมนี้ออกมาบอกว่าไม่เคยมีเกมไหนเนี่ยทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีอำนาจเหนือผู้อื่นมา
อ่า
มาก่อนมากขนาดนี้ นอกจากศัตรูจากผู้เล่นแล้วยังมีซอมบี้ด้วยที่เป็นเอ
อ่า
ไอ นะฮะ
ครับ
หากโดนกัดแล้วไม่รีบรักษา
ก็
ก็จะระยะสุดท้ายเป็นบีบอยบินมาเกอร์ไม่ใช่ก็จะตายในที่สุดครับผม
อ่า
อย่างไรก็ตามนะเมื่อมีหนึ่งชีวิตผู้เล่นจะไม่ตายกันง่ายๆอย่างแน่นอน
แน่นอนก็ต้องรักษาชีวิตแน่นอนอ่ะด้วย
คือการจะตายใช่ คือก็ไม่ตายง่ายๆแบบสิบวิตายหรือว่าไม่ใช่ คือมันต้องตายยากอยู่แล้ว
ครับ
โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกจุดเกิดในเกมได้ให้เป็นที่ที่ปลอดภัย
อืม
และเริ่มตั้งตัวได้ก่อนที่จะเริ่มเข้าไปต่อสู้กับผู้เล่นและเหล่าซอมบี้นั่นเอง
อืม ครับ
ซึ่งทุกคนก็มีชีวิตเดียวแหละ
อ่า
ทำให้ไม่มีใครกล้าทำอะไรบ้าๆแบบเกมทั่วไปอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่แน่
อ่า อ่า
พวกเหลือไง
แน่นอนอ่ะ
พลีชีพ
<laughs>
หลังจากผู้ตายตายในเกมนะเกมก็จะล็อกผู้เล่นออกจากบัญชี Steam
นะครับ
แล้วก็เข้าเกมไม่ได้อีกเลย หนทางเดียวที่จะกลับมาเล่นต่อก็คือ
อ๋อ ซื้อใหม่
ซื้อใหม่แล้วก็สมัครบัญชีใหม่นั่นเอง โดยขณะนี้ไม่มีกำหนดการวางขายว่าเมื่อไหร่
โอ้โห
แต่ผู้ที่สนใจนะสามารถเข้าไป pre-order ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วันไลฟ์เกม ดอท คอม
ครับ
ซึ่งราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
ครับ
พร้อมรับปืนพิเศษ แล้วก็สิทธิ์เข้าเล่นในช่วง
อ่า
beta ครับโหเป็น
อืม เอาอุ้ยคุณต้องซื้อนะเกมเนี้ย
เล่นแน่นอน
คือเซิร์ฟเวอร์พัง
ทำ <laughs> ไม
มีคุณอยู่เนี่ยคนที่เสียตังค์เข้าไปในเกมเนี่ยสิบเหรียญเนี่ยเศร้าเลย
ไม่ใช่ ผมบ้าแน่นอนเจอกัน ผมหน่วยพลีชีพอยู่แล้ว
เออคุณเรื่องเงินไม่เสียตังค์เลย
<laughs> สบาย
ไม่เสียดายด้วย
สามร้อยกว่าบาท เอาความสะใจดีกว่า โอเค ถ้าใครชอบฟังดูแล้วชอบก็เข้าไป pre-order กันได้
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เล่นในช่วง beta ของเขาด้วย
อืม
อ่า
ตอนนี้มันมี beta ไหมก็ไม่รู้
ยังยัง
ถ้ามีก็ต้องไปเล่นแล้วหน่อย
ตอนนี้เขาต้องเข้าไปจองก่อน
อ๋อ ถอดรองเท้าจองเลย
ใช่
แล้วเอาคนนี้คนนี้
อ๋อใช่ในตู้ไม่ใช่
อืม
เอาเลยต่อเลยยาวเหลือเกินข่าวนี้
อ่า ข่าวต่อไปครับ <coughs> เป็นข่าวโชคร้ายสำหรับชาวโซเชียล
อะไรนะ ขออีกที
สำหรับชาวโซเชียล
Social Ham
เออ Socialcam
โอเค
อืม เพราะว่า Socialcam เนี่ย ตอนนี้เขาได้ประกาศปิดตัวแล้ว
เฮ้ย
อ่าปลายเดือนนี้ก็คือเดือนตุลา
ทำไมอ่ะ อืม
ปลายวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเนี่ย ทาง Autodesk เนี่ยครับเขาประกาศออกมาแล้วครับว่าจะปิดตัว Socialcam ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
อืม
อืม เอาวสานเลย สวัสดีชาว Socialcam ลิ้นมันพันกัน <laughs> แน่นอนครับ
ใช้ลิ้นบ่อย
ว่าใครที่มีวิดีโออยู่ใน Socialcam เนี่ย
โดนลบหมด
ก็รีบไปโหลดก่อนได้ตอนนี้
รีบไปโหลดมาไว้ในเครื่อง
เอ่อ รีบไปโหลดเก็บมากันครับ
เพราะว่าเขาก็จะปิดเลย
ใช่ครับ ก็คือคนที่จะเข้าไปโหลดก็ล็อกอินผ่านหน้าเว็บ social cam dot com เลยครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องก่อนสำหรับใครที่มีคลิปดีๆอยู่ หรือว่าคลิปความทรงจำในชีวิตอะไรอย่างนี้อืม
ดีๆอืม
ก็ไปโหลดเก็บกันมาก่อนครับ
ก็เป็นเรื่องน่าเศร้า
เป็นเรื่องน่าเศร้า
เพราะมีช่วงหนึ่งฮิตอยู่ช่วง
ใช่ แต่ตอนนี้ก็หายไปเลยนะ
แต่ช่วงเดียวไง
ช่วงเดียวจริงๆ
<laughs> ช่วงเดียวจริงๆด้วย
ช่วงเดียวจริงๆ
โอเค
อ่า
จบแล้วนะ
อ่า
ข่าวต่อไปของผมนะ <laughs> เป็นข่าวเกี่ยวกับ Facebook ฮะว่าตอนนี้เนี่ยเปิดให้ผู้ใช้งาน iOS นะ ใช้งานตัว
อืม
Instant Article ได้แล้ว
ครับ
ส่วนผู้ใช้ Android เนี่ยไม่ต้องน้อยใจ ยังจะสามารถใช้ได้ภายในปีนี้เช่นกัน
อืม ครับ
หลังจากที่เปิดตัววิธีการแสดงผลเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตนะฮะ แบบใหม่ที่รวดเร็วกว่าเดิม
ครับ
คือ Instant Article ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
พร้อมกับเปิดให้ผู้ใช้บางส่วนได้ร่วมเข้าทดสอบนะฮะ
อืม
โดยบทความหรือลิงก์ที่รองรับ Instant Article เนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปสายฟ้าอยู่มุมขวาตามภาพนะฮะ อ่า
อืม
ขณะนี้มีบริษัทคู่ค้าที่เผยแพร่เนื้อหาในรูปแบบของ
ครับ
Instant Article
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของกลุ่มผู้ข่าวสารมากกว่า เช่น The New York Times Fox Sports แล้วก็มีอีกหลายบริษัทเลยนะฮะ
อื ม ครับ
สำหรับผู้ใช้ Android ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะว่า Facebook กำลังจะเปิดรุ่นทดสอบสำหรับผู้ใช้ทั่วไปภายในสัปดาห์นี้ แล้วก็จะเปิดให้ใช้งานจริงภายในปีนี้ครับ
ครับ อืม
คือเหมือนเป็นการที่แบบดูอะไรที่แบบมันรวดเร็วขึ้น
อืม ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงวะ
ก็เป็น ก็เคยเห็นดูภาพนั้นก็คือ
ดูภาพด้วย
มันจะเป็นรูปนะ
อ่าอ่า
หรือว่าเป็นอะไรข้อความแล้วก็มีเป็นรูปสายสายฟ้าอยู่ข้างบน
อืม ไม่เคยเห็น
อ่ามันคือคิดขึ้นมามันจะรันข้อมูลรวดเร็วมั้งน่าจะใช่ตัวนี้
หรอแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ครับ ยังไม่มี
เออ
ใกล้แล้วนี่เขาบอกว่า
ประหลาดประหลาด
iOS เนี่ย ตอนนี้เปิดแล้วด้วย เขาบอกเปิดแล้วเปิดแล้ว
อืม
ต้องลองสังเกตกันดูให้ดี
อืม ของคุณยังไม่เห็นใช่ไหม iOS
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อ๋อ อืม
อืม
เราต้องลองดูกันฮะ
ใช่ ก็ถือว่าดีแหละ
ไม่รู้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม
อืม อ่ะข่าวต่อไปครับ เป็นข่าวจากทางโซนี่ครับ
อืม
โซนี่เนี่ยเขาพร้อมที่จะมาลงทุนเปิดโรงงานในเมืองไทยแล้ว
<laughs> สบายแล้ว
อ่าแน่นอนนะครับสำนักข่าวหนึ่งครับก็รายงานว่าเขาจะมาตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี
อืม
อ่าแล้วก็โรงงานเนี่ยเขาจะผลิตตั้งแต่เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ คือตั้งแต่ตัวทดลองเลยอ่ะคือแบบว่าแบบว่าต้นต้นต้นแบบผลิตตั้งแต่ต้นแบบยันผลิตยันสู่การผลิตขายเลย
โอ้โห อืม
ก็คือทำตั้งแต่ต้นจนจบเลย
โอ้โหก็คือตั้งแต่ต้นอ่ะต้นจนจบเลย
ก็คือถือว่าน่าจะเป็นโรงงานใหญ่เลยแหละฮะ ก็เขาคาดว่าน่าจะผลิตสมาร์ทโฟนได้หลายล้านเครื่องต่อปีที่จะมาตั้งในนี้นะฮะแต่อะไรขำอะไร
โอ้โห แค่นี้แค่นี้
อ่า ก็แน่นอนครับสาวกโซนี่ก็อาจจะได้สินค้าที่ถูกลงหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่แน่
ไม่แน่ แล้วก็การรับประกันน่าจะวิ่งเคลมง่ายอยู่แล้ว
ดีขึ้น
เพราะว่ามาเปิดโรงงานในนี้
อ่าใช่เพราะว่า อืม
นะฮะ แล้วก็ไม่รู้สิ ต้องรอดูกัน
อืม
เออ อะไรวะ งงๆเนอะ
ทำไมมันสั้นจัง
ก็ของผมสั้นๆอย่างเงี้ยแหละ
นี่ข่าวมันยาวมากเลยนะเนี่ย
คือจริงๆอ่ะมันก็ยาวแต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีเนื้อไง
อ๋อ
คือเวลา
เออมันมีแต่น้ำ
มันมีแต่น้ำก็ถึงอยากบอกก็คือ
แล้วเวลามันเป็นกากไหม
เป็นกากนะเวลา
เวลาโดนน้ำนั่นมันขี้
เวลา เวลาตกลงมานี่นะ
โอ้โห
มันจะยิงมาเป็นฝอย
โอ้โหคล้ายๆอิงเจ็ตอะมันใช่
นั่นแหละฮะ ก็คิดว่าน่าจะเปิดนะฮะน่าจะเปิด
เป็นข่าวดี ของคนไทย
อ่าข่าวคนไทยสำหรับสาวกโซนี่อ่ะ
ใช่ที่ได้แบบ แล้วแย่งกันพูดทำไมมันพูดเลยพูดเลย
อืม นั่นแหละ
พูดจบยังไง
ก็จบแล้วก็ได้
จบแล้วโอเค
เออ
ข่าวสุดท้ายของผมมาเป็นข่าวอัปเดตของบริษัท Western Digital นะฮะ
คือบริษัทอะไรอ่ะ
เป็นผู้ผลิตฮาร์ดดิสก์
เออเออ
อ่าเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งของโลกนี้อ่า
ก็
เขาได้ประกาศเข้าซื้อกิจการ SanDisk แล้วตอนนี้อ่า
อืม
โดยมูลค่าที่เข้าซื้อนะฮะประมาณ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ
หรือประมาณ
หกจุดเจ็ด แสนล้านบาทนั่นเอง
เฮ้ยทำไมคุณคำนวณเร็วจัง
จดมา การเข้าซื้อกิจการ SanDisk ในครั้งนี้นะฮะจะนำมาเสริมในส่วนของธุรกิจด้าน เอ็น วี เอ็ม นั่นเองหรือ Non Volatile นั่นเองนะฮะคงใช่แหละไม่ใช่ใกล้เคียงเหรอวะอ่ะซึ่งสอดคล้องกับทิศทางในอนาคตของบริษัทครับที่จะทำธุรกิจด้านการจัดเก็บข้อมูลอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับความร่วมมือระหว่าง
ครับ อ่า
SanDisk และโตชิบ้าที่มีมานานกว่า สิบห้า ปีนะก็ยัง
ครับ
คงดำเนินกันต่อไปส่วนงานด้านบริหารนั้นยืนยันว่า
อืม
ซี อี โอ ของทาง SanDisk นะครับนั่นน่าจะไป
นั่น
<laughs> นั้นน่าจะ
อ่า
นั้นน่าจะไปนั่งในบอร์ดบริหารของบริษัทหากไม่ติดปัญหาอื่นใดครับผม
อ่า ครับก็แน่นอนแหละฮะสองค่ายนี้เขาคือดีทั้งคู่นะ Western Digital กับ
ใช่
SanDisk เนี่ย
อืม
คือพูดง่ายๆว่า โอ้โห มันมันดีทั้งคู่อ่ะเออมันยักษ์ใหญ่ทั้งคู่แล้วก็ของก็ประสิทธิภาพดีแน่นอนไว้ใจได้
มัน มันยักษ์ใหญ่อ่ะ ใช่ อืม
ตอนนี้มารวมกันก็ไม่รู้ว่าน่าจะดีขึ้นแหละ น่าจะดีขึ้นแน่นอน
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ดูอะไร
ดูว่า ทำไมชอบถามอะไรที่มันตอบไม่คิดไม่ออกวะ วันนี้นี่แห้งๆด้วยอ่ะ
เออ อ๋อเมื่อคืนกินเหล้ามา
กินน้ำเปล่าตอนนี้เปิดตู้เย็นเห็นน้ำเปล่าอย่างเอียนเลย
โอ้โห คือกินเยอะ
เออ
อืมก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรแล้วข่าวสำหรับข่าววันนี้เนาะ
อ่าก็มีมีเพียงเท่านี้
เออ เออ
ข่าวสั้นๆเล่าซะงงเลยข่าวยาวเนี่ยพูดซะฉาดฉานจ้ะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแจก
อ่าไม่มีอะไรแจกอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามขอมาให้ของแจกนะฮะ
อืมพยายามอ้อนวอนมาให้แล้วกัน
ก็พยายามอ้อนวอนทางผู้ผู้ใจดี
อ่าผู้ใหญ่ใจดีอ่าใช่
จะมาแจกนะผู้ใหญ่ใจดีมาแจกให้กันอีก
โอเคสำหรับวันนี้
ครับ
ก็หมดละข่าว
เออเออหมดแล้วแหละ
แต่เกมอย่าไปลืมไปเล่นนะเกมเน้นหนุกแน่นอน
เกมเกมนี้มันแน่นอน
ใช่โอเคสำหรับวันนี้ผมเสี่ยอุ้ยครับ
อืม ครับผมเซียนตั้มครับ
ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับสรุปข่าวประจำสัปดาห์วันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ